สวัสดีค่ะคุณครู วันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำ การแก้ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างการสอนของเราในพักหลังๆนะคะ ในเรื่องของการใช้โปรแกรม Zoom นะคะ อันดับแรกคุณครู บางท่านอาจจะเคยพบว่าเวลาเราสอนแล้วอ่ะอยู่ๆโปรแกรมก็ตัด ดับไปเองนะคะ รบกวนให้คุณครูเช็คอัปเดตนะคะ ก่อนการสอน อันนี้รบกวนขอให้ทำก่อนที่จะเปิดห้องสอนนะคะ ก็คือให้เช็คอัปเดต มีหลายท่านถามว่าต้องเช็คบ่อยแค่ไหน อันนี้ก็ ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า Zoom เขาก็ขยันอัปเดต เอาเป็นว่าคุณครูลองเช็คบ่อยๆ 2-3 วันครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งก็ได้นะคะ วิธีการเช็คอัปเดตของ Zoom นะคะ ให้คลิกที่ไอคอน ตัวโปรไฟล์ของเราอะค่ะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ เมนูชื่อว่า Check for Update นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมี update Available ค่ะ ก็คือสามารถจะอัปเดตได้ ให้คุณครูกดอัปเดต การอัปเดต เป็นการ อัปตัวเวอร์ชันของโปรแกรมให้เป็นล่าสุดที่เขาออกมาให้ใช้อะค่ะ ไม่ใช่การอัปเกรดนะคะ คุณครูอ่านนิดนึงนะคะ เราจะอัปเดตเท่านั้นไม่ใช่อัปเกรด ถ้าอัปเกรดนั่นคือต้องไปซื้อ license นะคะ แต่อันนี้อัปเดตอัพฟรีอัพได้เลยนะคะ คุณครูคลิกไปที่อัปเดต แล้วก็รอจนกว่า กระบวนการจะจบอะค่ะ ก็ จากที่ประชุมวันนี้ก็คือเราพบปัญหาว่ามีเด็ก แกล้งใช่ไหมคะ มีเด็กแกล้งเขียนกระดานที่เราแชร์ให้เด็กนะคะ หรือบางท่านอาจจะพบว่ามีเด็ก แกล้ง แชร์ไฟล์หรือแชร์หน้าจอของตัวเองมาก็มี นะคะ อันนี้อัปเดตเรียบร้อย เช็คอีกรอบนึงนะคะ Check for update ถ้าขึ้นประโยคนี้นะคะ you are up to date อันนี้ก็คือแสดงว่าเวอร์ชันของคุณครูเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว คุณครูก็ close หน้าต่างนี้ไปแล้วก็เริ่มใช้งานได้ เดี๋ยวจะมาดูว่าเราสามารถจะตั้งค่าอะไรได้ ในตัวเวอร์ชันหลังๆเนี่ยเขามีการเพิ่มเครื่องมือต่างๆขึ้นมา แต่เขาเพิ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เขาเพิ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วในการเรื่องของ การเปิดปิดการแชร์ การเปิดปิดตัว annotate นะคะ ก็คือตัวเครื่องมือในการเขียนให้เด็ก อันนี้คุณครูลอง เดี๋ยวคุณครูดาวจะเชิญเด็กเข้า1คนก่อนนะคะ จะให้ดูว่าหลังจากปิดการอัปเดตแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ รอสักครู่เดี๋ยว อีกเครื่องหนึ่งจะเข้ามาเป็นนักเรียน 8970125341 Password นะคะ ตรงนี้คุณครูหลังๆเนี้ย ก็จะมี นักเรียนบางคนแจ้งมาว่าลิงก์อ่ะใช้ไม่ได้ อันนี้เป็นจริงๆที่ตัวระบบ Zoom เองนะคะ เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นที่ระบบ Zoom เพราะว่าเมลที่เราส่งไปอ่ะ เป็นอีเมลฉบับเดียวกัน บางคนก็คลิกเข้าได้ปกติ แต่จะมีบางคนซึ่งเป็นส่วนน้อย ที่เขาไม่สามารถคลิกเข้าได้อย่างปกติ อันนั้น ต้องบอกเด็กว่าถ้าสมมติว่าถ้าลิงก์เมลที่ส่งไปอ่ะ ในจังหวะนั้นเนี่ยใช้ไม่ได้เขาก็ต้องใช้ตัว ID Meeting แทนนะคะ ส่วน ID Meeting เองอ่ะ ก็ใช่ว่าจะใช้ได้ 100% นะคะ เพราะว่า เคยพบแล้วก็คือตัว ID Meeting เองบางทีกรอกให้ถูกอย่างไรก็เข้าไม่ได้ก็ต้องไปคลิกลิงก์แทน เพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้เป็นที่ตัวระบบ Zoom เอง เพราะฉะนั้นก็ต้อง บอกผู้ปกครองหรือบอกเด็กเนี่ย ถ้าเกิดลิงก์ใช้ไม่ได้ก็ลองมาสลับใช้ ID Meeting บ้างนะคะ อันนี้ตรงนี้สุดวิสัยจริงเราไม่สามารถแก้อะไรได้ นะคะอ่ะจากนั้นนะคะ ตรงนี้มีเด็กนักเรียนเข้ามา1คน มีเด็กเรียนเข้ามา1คนตรงนี้นะคะ อันนี้คือชื่อโทรศัพท์ครูดาวนะคะ เป็นนักเรียน ตรงนี้สำหรับคุณครูที่ใช้ license นะคะ คุณครูที่ใช้ license รบกวน ถ้าคุณครู ไม่อยากจะต้องมานั่งกดรับเด็กเข้าทีละคน เพราะว่าคุณครูใช้ license แล้วมันไม่มีการตัดแล้วใช่ไหมคะ ให้คุณครูไปที่ security นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ คุณครูสามารถ ปิดก็คือไม่เอาเครื่องหมายถูก ไม่ติ๊กเครื่องหมายถูกอะค่ะ enable waiting room enable waiting room แปลว่า เปิดให้มีห้องรอหรือห้องรับแขกก็คือคุณครูจะต้องไปกดรับเด็กเข้าเด็กถึงจะเข้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าครูท่านใดใช้ license ให้เอาเครื่องหมายถูกออกได้เลย เด็กก็สามารถเข้าได้อัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ allow participant ก็คือยอมให้ผู้เข้าร่วมประชุม allow คือยินยอม ยินยอมให้ทำอะไรบ้าง ยินยอมให้ share screen นั่นหมายความว่าถ้าคุณครูติ๊ก ยินยอมไว้เด็กสามารถจะแทรก share screen ขึ้นมาได้ นะคะ เด็กสามารถ share screen ได้ แต่ว่าในการ share screen เรามีการตั้งอีกขั้นหนึ่งก็คือให้แชร์ได้ทีละคน อันนี้ก็จะไม่มีการแย่งกันแชร์ แต่ว่าเด็กสามารถแชร์ได้ แต่ถ้าคุณครูเอาเครื่องหมายติ๊กออกนั่นคือเด็กแชร์ไม่ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับกิจกรรมการสอนของคุณครู ถ้าอย่างเช่นวิชาคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะคะ ให้เด็กเวิร์กช็อปแล้วคุณครูอยากจะขอดูหน้าจอเด็กคุณครูต้องติ๊กว่า allow ให้แชร์นะคะ ต่อมาแชทก็คือยินยอมให้เด็กแชทคุยส่งข้อความได้นะคะ ส่วนอันนี้ rename themselves คุณครูติ๊กเอาเครื่องหมายถูกออกไปได้เลยนะคะ เพราะว่าป้องกันปัญหาเด็กไปเปลี่ยนชื่อเองนะคะ แล้วก็ unmute เนี่ยค่ะ unmute ก็คือเปิดไมค์ด้วยตัวเองได้ ตรงนี้คุณครูติ๊กออกก็ได้ ถ้าคุณครูไม่ต้องการให้เด็กเปิดไมค์แล้วพูดแทรก คุณครูต้องติ๊กไม่ให้ unmute themselves นะคะ แบบนี้อ่ะมาดูทวนใหม่นะคะ แบบนี้แปลว่ายอมให้นักเรียน share screen ได้ ยอมให้นักเรียนแชทได้ ยอมให้นักเรียนเปลี่ยนชื่อได้นะคะ ตรงนี้แปลว่ายอมให้นักเรียนปิดไมค์ตัวเองได้ ถ้าคุณครูไม่ติ๊กเลย ไม่ติ๊กเลยแบบนี้แสดงว่าไม่ยอมเลยนะคะ อันนี้คือปลอดภัยสูงสุดและ แต่อย่าลืมว่าถ้าคุณครูอยากให้เด็กพูดได้ เปิดไมค์ได้คุณครูต้องมาติ๊กอนุญาตให้เขาได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็คือ remove ก็คือไล่เพื่อนออกจากห้อง คุณครูจะยอมหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่นะคะอ่ะถัดไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะปิด enable waiting room สำหรับคนที่ใช้ license นะคะ ให้เด็กเข้ามาเองอัตโนมัติอ่ะทีนี้ทำไมเด็กคนนี้ยังไม่เข้า เพราะว่าเด็กคนนี้มาก่อนการเปลี่ยนค่าการตั้งค่า เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ยังต้อง admit อยู่ ส่วนเด็กคนอื่นถ้าเข้ามาหลังจากนี้และเด็กจะเข้าห้องเรียนได้อัตโนมัติแล้วนะคะเด็กเข้ามาแล้วนะคะ เป็นเด็กคนที่สองก็เห็นเพดานฝาบ้านไปนะคะทีนี้มาดูเรื่องของการ share screen นะคะ เวลาคุณครูแชร์เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้คือเด็กนิสัยไม่ดี บางคนก็จะมีแค่บางคนที่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ คุณครูก็เขียนของคุณครูไป เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียน นักเรียนก็เขียนแกล้งใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนนะ คุณครูดาวจะเป็นนักเรียนอีกคนหนึ่งนะคะ เขียนเนี่ยนะคะ สีฟ้านี่คือนักเรียนเขียนแกล้ง นั่นคือแสดงว่าคุณครูยังเปิดให้เด็กนักเรียนสามารถ annotation ได้ ก็คือเครื่องเปิดเครื่องมือการเขียนอยู่ ทีนี้คุณครูจะไปตั้งปิดอย่างไรนะคะ มันจะมีฟังก์ชันอยู่ตรงข้างบนเนี้ยค่ะ ข้างบนตรงนี้ค่ะ คุณครูเอาเมาส์วางที่มอ มันจะมีเมนูนะคะ ตรงนี้ก็คือ ให้คุณครูไปเลือกปิด disable แปลว่าปิดนะคะ disable participant annotation ก็คือปิดไม่ให้นักเรียนเขียนนะคะ ส่วนเมนูนี้ show name of annotator ก็คืออยากรู้ว่าใครเขียน อันนี้คือกรณีที่เด็กเขียนแล้วอยากรู้ว่าใครเขียน คุณครูก็เลือกติ๊กอันนี้ได้อะลองดูอันที่2ก่อนแล้วกันนะคะ show name of annotator แล้วเดี๋ยวคุณครูนักเรียนดาวนะคะ จะเขียน เห็นไหมคะ เห็นชื่อตรงนี้ใช่ไหมคะ ดูอีกครั้ง ดูอีกครั้ง จะมีชื่อขึ้นแวบๆเล็กๆนะคะ จะขึ้นอยู่สักแป๊บเดียวนะคะอ่ะนักเรียนดาวเขียนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เมื่อกี้ค่ะ จะมีชื่อนักเรียนขึ้น เห็นไหมคะ เนี่ยนี่คือชื่อนักเรียน นี่คือชื่อมือถือของนักเรียนนะคะ อันนี้คุณครูดาวไม่ได้ตั้งชื่อเป็นดาวเอาไว้นะคะ อันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นชื่อผู้เขียนและเราก็สามารถจะเรียกเพื่อว่ากล่าวตักเตือนได้นะคะ ต่อมาลองอีกแบบหนึ่งคือปิดไปเลยค่ะ ไม่ให้เด็กเขียนและ disable ไปเลยนะคะ นักเรียนจะลองเขียนใหม่นะคะ เขียนไม่ได้แล้ว อันนี้พยายามจะเขียนนะคะ เขียนไม่ได้แล้ว โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่ง ซึ่งเราต้องคอยหมั่นตรวจเช็คอะค่ะ ว่าเราได้ปิดหรือเปิดฟังก์ชันเหล่านี้ไว้หรือยัง แต่ถ้าคุณครูอยากให้เด็กเขียนก็อย่าลืม เดี๋ยวคุณครูจะลืม พอให้เด็กเขียนแล้วเด็กเขียนไม่ได้คุณครูต้องไป allow นะคะ allow แปลว่ายินยอม allow participant to annotate ก็คือยินยอมให้เด็กนักเรียนเขียนได้ต้องติ๊กกลับมานะคะ ติ๊กกลับมานะคะ แล้วก็โชว์ชื่อคนเขียนด้วย เอามาวางด้านบนนะคะ เอามาวางด้านบน ให้เมนูโผล่มานะคะ hide นะคะ hide ก็คือซ่อน เราจะไม่ซ่อนนะคะ ลองดูนะ เมื่อกี้เรายินยอมให้เด็กเขียนแล้วนะคะ เด็กก็จะเขียนได้แล้วนะคะ ลองดูเด็กเขียนนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ พอเขียนแล้วก็ยังมีชื่อนักเรียนปรากฏขึ้นด้วย โอเคนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของยินยอม ต่อมาแนะนำเมนูใหม่นะคะ แนะนำเมนูใหม่ อันนี้รู้สึกว่าจะเหมาะสมกับเด็กที่ใช้คอมพิวเตอร์ คุณครูสามารถให้เด็กคลิกเมาส์บนไฟล์เครื่องของคุณครูได้นะคะ คุณครูกดที่ตัวรีโมทนะคะ ถ้าคุณครูเลือก Auto Accept All Request อันนี้หมายความว่าเด็กทุกคนสามารถขอเข้ามาคลิก PowerPoint คลิกปุ่มเล่นเกมบนหน้าจอคุณครูได้ แต่ถ้าคุณครูจะให้นักเรียนคนใดคนหนึ่งเนี่ย นักเรียนคนใดคนหนึ่ง คุณครูก็ give เมาส์ให้แค่บางคนได้ อันนี้สำหรับกรณีที่คุณครูมีเกม มีสื่อที่อยากให้เด็กเล่นนะคะ เล่นจากเครื่องคุณครู คุณครูใช้เมนูนี้นะคะ Remote Control แล้วคุณครูอาจจะ auto ทั้งหมดเลยก็ได้ หรือคุณครูอาจจะเรียกเด็ก ตรงนี้จะมีรายชื่อเด็กขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่ตอนนี้มี p o w Fab 4G อยู่คนเดียวนะคะ คุณครูสามารถเรียกให้เขามาจัดการหน้าจอของคุณครูได้นะคะ เขาก็สามารถจะเลื่อนเมาส์ได้เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย อันเนี้ยเด็กเลื่อนเมาส์นะ แต่เป็นเมาส์ของคุณครูเห็นไหมคะ เด็กก็สามารถกระทำการต่างๆบนหน้าจอได้เหมือนกับว่าเสมือนกับเด็กควบคุมจอของคุณครูได้นะคะ ตรงเนี้ย อันนี้คือเมาส์ของเด็กนะคะ แต่เด็กควบคุมหน้าจอคุณครูได้ โอเคนะคะ ต่อมามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมตรงนี้เหมือนกันนะคะ Security ทางด้านบนตรงนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่เป็นรูปโล่ตรงนี้คุณครูสามารถตั้งสิทธิ์ให้นักเรียนทำอะไรได้บ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม เนี่ย annotate on share content ก็คือยินยอมให้เขียนได้ขณะที่ครูแชร์ ถ้าคุณครูติ๊กไม่มีติ๊ก เอาเครื่องหมายติ๊กออกก็คือไม่ยอมให้เด็กเขียนนะคะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเมนูรูปโล่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีบางอย่างคล้ายๆกัน โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะคะ แล้วถ้าพบเจอปัญหาใดเพิ่มเติมอีกก็จะทยอยมาแนะนำแล้วกัน อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้ว จวนจะจบแล้ว จวนจะจบแล้วก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอนออนไลน์ครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ